สวัสดีครับทุกคนเขาคิชฌกูฏประจำปี 2568 เปิดให้ขึ้นแล้วนะครับ โดยจะเริ่มให้ขึ้นตั้งแต่วันที่ 29 มกราคม ไปจนถึง 29 มีนาคม เป็นระยะเวลา 2 เดือนเต็มๆเลยครับ เรามาวันที่ 27 นะครับ เดี๋ยวค้าง 1 คืน แล้วขึ้นพรุ่งนี้วันที่ 28 ช่วงเช้า เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวพาไปชมรีวิวห้องพักก่อนครับ ห้องพักแพรวดาว คืนละ 1,000 ครับ ไปครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าบ้านพักแพรวดาวแล้วครับผม เดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยครับ ตรงนี้ก็คือห้องพักของแพรวดาวด้วยนะครับ กำหนดการขึ้นเขาและเบอร์ติดต่อห้องพักตามนี้เลยครับทุกคน เดี๋ยวลุงพลใส่ลิงก์ด้านล่างคลิปให้ด้วยนะครับ ที่ลุงพลมาพักที่เนี่ยเพราะว่าแค่เดินข้ามถนนไปนิดเดียวเองครับ ไม่เกิน 300 เมตรเนี่ยก็จะถึงท่ารถวัดพวงที่จะขึ้นเขาคิชฌกูฏนะครับ ถัดเข้ามานิดนึงตรงนี้ก็จะเป็นจุดติดต่อห้องพักนะครับ ก็ลุงพลเข้าไปติดต่อห้องพักเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านในห้องพักแพรวดาวกันครับ เขาคิชฌกูฏเปิดให้ขึ้นวันที่ 29 ลุงพลจะมาก่อนวันขึ้นจริงอ่ะ2วัน แล้วก็จะขึ้นวันที่ 28 พรุ่งนี้ คืออยากได้ บรรยากาศขึ้นเขาคิชฌกูฏที่ยังคนไม่เยอะอะครับ แล้วก็ถ่ายให้ทุกคนได้ชมเดี๋ยวพวกเราพาชมอีกโซนนึงครับ โซนนี้จะเป็นโซนบ้านพักที่เป็นบ้านเดี่ยวนะครับ ของบ้านพักแพรวดาวเขาคิชฌกูฏนะครับ มีอยู่ 1 2 3 4 5 มีอยู่ 5 หลังนะครับ ที่เป็นบ้านเดี่ยวทุกคน แล้วก็แต่ละจุดของบ้านพักนะครับ ก็จะมี โต๊ะม้าหิน นั่งสบายครับ ทุกจุดเลย โอเคเนาะแม่เนาะ นะ เดี๋ยวไปดูห้องที่ลุงพลพักกันบ้างครับ อยู่ด้านหน้าของพวกเรานี่เองครับไปเดินไปห้องกันเลยพวกเรา สนุกไหมน้องเฟรม โอเคไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในห้องเรานะ โอ้บรรยากาศดีมาก มาถึงก็มืดเลย โอเค อ่ะไปเดี๋ยวเข้าไปในห้องก่อน พ่อเก็บของบนรถก่อนนะ อากาศตอนนี้ก็ประมาณ 29 องศานะครับ อากาศโอเคเลยครับนี่เดี๋ยวไปดู ห้องที่ลุงพลอยู่กันครับ ห้องที่ลุงพลอยู่นี้คืนละ 1,000 นะครับ นี่ดูนี่ครับ ห้องกว้างมากทุกคน น้องเฟรม บ๊ายบายหน่อยสิเป็นไงชอบห้องนี้ไหม ห้องกว้างมากนี่ครับ มีโต๊ะเครื่องแป้งนี่ เตียงนอนเป็น king size ด้วยนะ นี่ครับ แล้วก็ เป็นที่ล็อกเสียบการ์ด ปึ๊บ1ชั้น ก็ล็อกแบบนี้ไปเดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันครับแม่น้อยห้องน้ำเป็นไงบ้าง
กว้างมาก
อ๋อนี่เดี๋ยวดูห้องน้ำครับ นี่เดี๋ยวลองเปิดม่านซิอ๋อมีแยกเปียกแยกแห้งด้วยนี่ครับ มีชักโครกนะ
เครื่องทำน้ำอุ่นพร้อม
เครื่องทำน้ำอุ่น นี่ก็อะไรนะ
กระจก
กระจกแล้วก็ที่ล้างหน้า ไหนแม่ลองเปิดน้ำซิน้ำแรงไหม โอ้พอได้อยู่พอได้อยู่ น้ำก็แรงอยู่นะ โอ้โห ชั้นวางของแบบอลังการมากทุกคนดูสิ
สะดวกสบายมาก
ใช่
นี่
นี่ทุกคนแม่น้อยชอบตรงนี้มาก
ชอบอันนี้มาก
เพราะว่า
วางของได้เยอะ
ชั้นวางของจุใจมากครับ
ไม่เกะกะดี
ใช่
ห้องก็กว้าง
ใช่ ผมว่าห้องนี้โอเคเลยนะ คืนละ 1,000 เนี่ยครับ นี่ก็คืออีกมุมหนึ่งมุมกว้างส่วนน้องเฟรมครับ <laughs> เอาน้องเฟรมบ๊ายบายหน่อยสิ โอเคนี่ครับ ของขวัญวันเกิดนะครับป้าบอยซื้อให้น้องเฟรมชอบไหมลูก
ชอบ
ชอบไหม รูปอะไรคะเนี่ยน้องเฟรม
ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นอ๋อแต่ยังระบายไม่เสร็จใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้โหเนี่ยครับ
เพิ่งระบายได้แค่เส้นเดียวเอง
อ้าวเหรอ นี่ครับก็เอา ที่วาดรูปมาด้วยนะครับ ก็น้องเฟรมก็ชอบวาดรูปครับทุกคน เดี๋ยวไปดูเตียงนอนครับ นี่เตียงนอน6 ฟุตเป็นไงบ้างแม่น้อย
สบายมาก
สบายมากผ้า
นี่นอนตรงกลางนี่ซ้ายขวาได้สบาย
ใช่ก็
สามคน
3 คนพ่อแม่ลูกเราก็เพียงพอเนาะ ข้างบนก็จะเป็นแอร์นะครับ นี่ครับ แล้วก็เสียงอำนวยความสะดวกทีวีก็มีครับนี่ ดูกันเพลินเลยลุงพลว่าโอเคเลยนะครับ ใครจะมาขึ้นเขาคิชฌกูฏปี 2568 แล้วจะมาค้าง1คืนเนี่ย ห้องพักแพรวดาว ห้ามพลาดนะครับผมมาได้เลย โอเคครับทุกคนบรรยากาศห้องก็ประมาณเท่านี้ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศวัดพวงก่อนวันขึ้นเขาคิชฌกูฏจริง 1 คืน เอ้ย2 คืน 2 คืน โอเคไปพร้อมยังไปดูบรรยากาศวัดพวงกันอ้าวหนูเอากล่องจุ่มมาด้วยเหรอไหนดูสิ โอ้โหน่ารักไหม อ่ะไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาจากบ้านพักแพรวดาวแล้วครับ พามาชมบรรยากาศ วัดพวงก่อนวันขึ้นเขาคิชฌกูฏจริง 2 คืนนะครับ คืนนี้เป็นคืนที่ 27 ว่าบรรยากาศเป็นไงบ้างนะครับ ด้านหลังของลุงพลก็จะเป็นศาลา ใหญ่ของวัดพวงนะครับ แล้วก็จะมีพระนะครับ ปาง ชนะมารครับ1องค์ นะครับผม ก็บรรยากาศวันนี้ยังไม่ค่อยมีคนนะ แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็น ศาลา ท้าวเวสสุวรรณนะครับ มาดูด้านซ้ายมือของเราก่อนเลยนี่ องค์พ่อพิฆเนศครับ ดูเข้มขลังมาก สวยไหมน้องเฟรม
สวย
ไป แล้วก็มีหนูด้วยใช่ ไปเดี๋ยวไปดูท้าวเวสสุวรรณด้านในต่อไป น้องเฟรมดูศาลาใหญ่ศาลาใหญ่เนี่ยลุงพลมาเขาคิชฌกูฏเนี่ยก็ น่าจะ10 ปีแล้วเนาะแม่เนาะ
ใช่
ศาลาตรงนี้ครับ10 ปีก็ยังไม่เสร็จเนาะแม่เนาะ
ใช่
ซึ่งมันใหญ่มาก ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะเสร็จนะ ป่ะเดี๋ยวมาดูท้าวเวสสุวรรณกันครับตอนนี้อยู่ด้านหน้าเราขวามือนี่เองครับ นี่น้องเฟรมดูองแดงกันเลย ท้าวเวสสุวรรณ ก็จะมีคาถา บูชาท่านนะครับ นี่ครับ ดูเข้มขลังมาก เป็นไงน้องเฟรม ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
เอาไปดูอีกองค์หนึ่งไป องค์แดงนี้จะเป็นหน้ายักษ์นะน้องเฟรม นี่องค์แดงเป็นหน้ายักษ์เห็นไหม ไปดูองค์ขวาองค์ขวานี่จะเป็น หน้าเทพเนาะหน้าเทวดานี่ นี่ครับตอนนี้ลุงพลพาน้องเฟรมกับแม่น้อยนะครับมาอยู่หน้าท้าวเวสสุวรรณที่เป็นหน้าเทพแล้วครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนตรงหน้าของเราตอนนี้เป็นทางขึ้นพระพุทธบาทจำลองเนาะแต่เหมือนยังไม่เปิดเนาะไม่ต้องขึ้นดีกว่าแม่ ใช่ โอเคสำหรับบริเวณนี้นะครับยังไม่ได้เปิดให้ คนที่มาบูชานะครับก็ จะมีประมาณนี้ครับส่วนด้านหน้าตรงนู้นเนาะแม่น้อย ก็ยังไม่ได้เปิดเนาะ ยังไม่ไปดีกว่ายังไม่กล้าไป <laughs> เพราะตอนนี้มันมืดด้วยรู้สึกเสียวๆไหมน้องเฟรม โอเคเนาะก็บริเวณด้านศาลาเก่าที่ยังไม่เสร็จเนี่ยครับก็จะมีประมาณนี้นะเดี๋ยวลุงพลพาวนไปดูด้านหน้ากันแล้วก็เดี๋ยวไปดูท่ารถวัดพวงนะครับ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงตอนนี้เดี๋ยวขอออกไปจากจุดนี้ก่อนครับรู้สึกว่า <laughs> เสียวๆนะทุกคนไปดีกว่า รอพ่อด้วย <laughs> ทุกคนตอนนี้ลุงพลวนออกมาจากศาลาเก่า ตรงที่มีองค์พ่อพิฆเนศองค์ใหญ่ๆแล้วนะเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในต่อ คืนวันที่27คืนนี้ครับก่อนวันขึ้นจริง2คืนนะครับ ก็เหมือนกำลังร้านค้าต่างๆก็เริ่มมาเตรียมงานแล้วเนาะแม่เนาะใช่ไหม ก็
ตั้งแล้วเริ่มตั้งแล้ว
ใช่เริ่มมาเริ่มตั้งแล้วครับแต่ก็ยังบางตาอยู่นะ เพราะว่าเปิดจริงวันที่29นู่นนะครับผม ลุงพลมาคืนวันที่27เดี๋ยวจะขึ้นก่อน วันเปิด1คืนก็คือขึ้นพรุ่งนี้เช้านะครับก็คือวันที่28นั่นเองเดี๋ยวเราขึ้นเช้าเลยดีกว่าเนาะแม่ นะครับอันนี้ก็จะเป็น โซนด้านหน้าของวัดพวงแล้วครับ ส่วนมุมโน้นก็จะเป็นโซนร้านค้านะครับ ก็แม่ค้าพ่อค้าก็กำลัง เตรียมร้าน เพื่อต้อนรับ ผู้แสวงบุญที่จะมาขึ้น เขาคิชฌกูฏประจำปี 2568 นี้นะครับ ก็ยังโล่งๆอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นศาลา นะครับ แต่ตรงไปหน่อยก็จะเป็นท่ารถซื้อบัตรขึ้นเขาคิชฌกูฏแล้วครับเดี๋ยวไปชมกันว่า เป็นยังไง เดี๋ยวพลแพนไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับที่คอยมาเตรียมงานโอ้ยแม่
จุดจำหน่าย
จุดจำหน่ายตั๋ว
ยังไม่เปิด
ยังไม่เปิดเลยทุกคน
โอ้ยนอ
ดูสิ จุดจำหน่ายตั๋วยังไม่เปิดเลย
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปชมกันต่อกับ EP ที่ 2 กับนั่งรถขึ้นเขาคิชฌกูฏประจำปี 2568 คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย